โอ้ เนินมังกรโคโมโด ไอ้พอด หิงเจอหา หิงเจอหา เนินนี้ เดี๋ยวรู้เรื่องครับ
เอา กระชายดำมาแล้วครับผม โอ้โห
สุดยอดครับ โอ้ เนินมังกรโคโมโด เรียบร้อยไปแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยไปแล้วครับ เรียบร้อยไปแล้ว เรียบร้อยไปแล้วครับ เนินมังกรโคโมโด พี่ใหญ่ มีอะไรจะคุยครับ <laughs> มังกรโคโมโด 24 มีนาคมนี้ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ เนินมังกรโคโมโด เรียบร้อยครับ ถึงขนาดกับโยนรถนะครับ โอ้ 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 ใหญ่น่ะ
เอา กระชายดำมาแล้วครับผม โอ้โห
สุดยอดครับ มา รถอะไรก็ไปได้ เดี๋ยวรู้เรื่อง ใจเย็น
มาอู้กัน
อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รถอะไรก็ไปได้
แท่งสองครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วครับ
กระชายดำ
สละยานไปเรียบร้อยแล้วครับผม ต้อมกระชายดำ
ครับ
ไปช่วยแล้วครับผม
ไปเป็นเพื่อนนะ ไปเป็นเพื่อนนะ
ไปเป็นเพื่อนต้อมกระชายดำนะครับ เวทปีศาจ
เออ
นั่น นั่น
พี่เป๋เป๋เลย แปลว่า
เจอกันงานนี้
กระเด็นถอกกันครับ Yawˇ hk'a te laˇ daꞈ jaˇ maˇ jeˬ meuˇ jeˬ.
มา สองจะมีอยู่ห้าละ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
เออ มันจ้าไง
กล้องพร้อมไหมยังครับ กล้องพร้อม เตรียมตัวกดถ่ายเลย
Awˬ hkawˇ ceh uiˍ ve law.
มาแล้วครับ กระชายดำ สามก็แล้ว สองก็แล้วครับ กระชายดำ
ฝุ่นเต็มเลย
หนึ่งก็ได้
ไปอีกการเขาแบบลงค่ะ
สาม แล้วมาโต๊ะสอง
ไปปีศาจใต้นี่อ่ะ
นั่นๆๆ ตอนนี้เป็นหลุมน้อยนะ สองแล้วเนาะ
อ่ะ ไปปีศาจนี่
สามก็ได้เนาะ นี่ ก็ได้ สองมาเว้ยๆ แล้วก็สองเนี่ย ตีนเนิน